โอ้ยขนาดคดีหมิ่นเนี่ยนะจ่ายกันเป็นแสน อู้แล้วอีเหลี่ยมจะเอาปัญญาไหนมาจ่ายคดีที่ต้องสู้กับรัฐละเว้ยมันน่าเป็นห่วงจริงๆ <laughs> เออนี่แค่เศษตังค์เศษตังค์เศษตังค์ป๋าจริงๆพี่ <laughs> พี่หญิงชลา แค่นี้นะจิ๊บจิ๊บเออ ที่จ่ายยังไม่ครบไม่ใช่อะไรหรอกกดเงินไม่ทันเวลาศาลมันหมดหรืออะไรแบบนี้นะมันหมดเวลาศาลก่อนอะไรก่อนก็เลยติดไว้แค่นี้ก่อนนะจ่ายแค่นี้ก่อน <laughs> มีสวัสดีค่ะ นะ แบบมันเยอะอ่ะเข้าใจคนรวยนะคะเข้าใจคนรวยเข้าใจคนมีตังค์อะนะ ว่าเงินเยอะอันนี้ทองอันนี้เงินอันนี้ไหนจะเงินสดอันนี้ไหนจะเงินฝากนะอสังหาริมทรัพย์ยิ่งเดี๋ยวนี้ทุกวันเนี้ยนะคือเขาต้องเอาเงินออกนะต้องเอาเงินออกจากธนาคารนะพี่โอเล่สวัสดีค่ะ พี่มาไม่ทันเล่ามาสิ คือป๋าต้องเอาเงินออกจากธนาคารนะคะเพราะว่า call center มันเยอะแล้วป๋านี่ก็ชอบคุยชอบโทรนะป๋าแบบเห็นไหมเวลาขับรถไปนะพี่บี้ของหนูสวัสดีค่ะพี่ไอ้กับแอมสวัสดีค่ะ เห็นไหม เวลาขับรถไปนี่ชอบโทรแล้วแบบอื้อหือเลทนี่เลยเส้นว่าเริ่มเลยแบบอื้อหือเรายังร้อนแทนเลยเหงื่อไหลเหงื่อออกอะไรแบบเคืองแทนเลยนะมันเหงื่อออกอ่ะเออนะแล้วแบบเออคนยิ่ง ไขมันเยอะอยู่นะเวลาขับรถอะไรไปทีนี่โทรศัพท์นี่หูน่าจะหนักน่าดูเลยเส้นเท่านี้ไหนจะคออีกเป็นแบบเนี้ยคอก็แบบใหญ่ เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงสุขภาพเดี๋ยวเบาหวานอะไรเส้นเลือด อุดตันนะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะ วันนี้ก็ได้เอาออกไปบ้างก็ได้แบบเออได้โล่งได้หายห่วงนะวันนี้เท่าไหร่นะ100,000 90,000ละ100,000เหรอจิ๊บจิ๊บอ่ะสำหรับป๋านะมิน่าล่ะป๋าถึงได้เป็นห่วงกุลานะกล้วยมึงระวังให้ดีนะคดีสวนหวายมึงเจอเป็นล้านเจอเป็นล้านคดีสวนหวายมึงเจอเป็นล้านอู้ยกลัวแล้วค่ะกลัวแล้วขนาดคดีหมิ่นยังเจอขนาดเนี้ย คดีสวนหวายสู้กับรัฐน่ากลัวจริงๆกล้วยไม่มีเงินหรอก ยังไงยังไงก็ขอบคุณที่เมื่อคืนยังมีน้ำใจนะมาอวยพรสดิ้งว่าให้หนูเป็นเด็กดี นะ ใช่แล้วค่ะคือ ลูกของอีกล้วยนะลูกของอีกุลานะถึงไม่มีคำอวยพรก็เชื่อว่ามันเป็นเด็กดีค่ะ นะมันคงไม่เหมือนป๋ามากหรอกนะ ไม่ได้ข้องเกี่ยวกันยังอุตส่าห์มาอวยพรนะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันยังมาอุตส่าห์อวยพรเออยังไงก็ซึ้งใจอยู่แหละนอกจากคำอวยพรหวานๆเมื่อคืนแล้วนะคะตื่นเช้ามาแล้วตกบ่ายมาโอ้โหพี่ทนายสมเกียรติแบบ <laughs> รางวัลมาเชียวของขวัญชิ้นใหญ่มาพี่ทนายสมเกียรตินี่ไม่เก็บอะไรเลยเอามาหาก่อนใครเพื่อนเลย ขอบคุณนะขอบคุณของขวัญพิเศษที่ทำให้พวกเราทุกคนได้ยิ้มได้มีความสุขกันนะบอกแล้วนะปีหน้าอย่าหาทำอีกนะเดือนพฤษภาทีไรปีหน้าอย่าหาทำอีกจำไว้เลยวันที่11ถึงวันที่14ห้ามแตะ <laughs> เดือนพฤษภาทุกปีนะพี่จินดาสวัสดีค่ะจำไว้เลย ถึงเดือนพฤษภาเมื่อไหร่วันที่11ถึงวันที่14ห้ามแตะค่ะ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนพี่จารุวรรณสวัสดีค่ะแตะเมื่อไหร่นะ ป่าได้ถอดอ่ะป่าได้ถอด จำไว้นะจำไว้นะทุกคนคนที่เล่นโซเชียลนะจำไว้เลยเตือนด้วยความหวังดีอย่าไปพูดชื่อใครอย่าไปพาดพิงใคร ป๋าเยี่ยมมากเลยป๋าหมากป๋าเยี่ยมมากมันต้องอย่างนี้สินะ มันต้องอย่างนี้ อย่าไปพูดถึงใครอย่าไปพาดพิงใครนะอย่าไปหมิ่นประมาทใครนะ มันไม่ดีมันเป็นคดีหมิ่นได้นะทุกคนนะเวลาเล่นโซเชียลอย่าไปพูดชื่อคนอื่นเขา พี่ออนสวัสดีค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากมันต้องให้ได้อย่างนี้สิ แล้วอย่าพูดนะ <laughs> อย่าให้มีอีกนะอย่าให้มีอีกขอบคุณนะเมื่อคืนนะคำอวยพรหวานๆตกมาวันนี้อุ้ยของขวัญเป็นแสน <laughs> เอาคลิปเขามามึงยอมเถอะยอมเหมือนกูนี่ <laughs> บรรทัดฐานก็แค่10 หมื่นน่ะมึงเตรียมมาแล้วก็จบๆกันไปจ่ายๆจบๆกันไปมึงดูกูมึงดูกูเหมือนกันเป๊ะ <laughs> คดีเหมือนกันเป๊ะเป๊ะตรงไหน ตรงที่ไปเอาคลิปเขามานี่แหละ เหมือนกันเหมือนกัน มึงดูกูมึงดูกูเตรียมเงินมา100,000มึงไม่ต้องบินไปบินมาหลายรอบนะมึงดูกู <laughs> ถามกูถามทนายบอกทนายเอาไง ทนายบอกไม่รอดอะ ยังไงก็สู้ไม่ได้ยอมเถอะ อ่ะโอเค <laughs> อู้จ้างรายวันแม่สาก็คิดอยู่ แม่สาก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทนายก็อยู่ใกล้ๆทำไมต้องไปเองนะแต่ว่าทนายแม่สาอยู่กรุงเทพนะคะแม่สาก็เลยไป แล้วแม่สาตกลงค่าจ้างอะไรกันยังไงแม่สาตกลงกับพี่ทนายกับทนายไว้นะคะทนายของแม่สาทนายลูกัสนะคะเราตกลงค่าจ้างกันอะไรแบบไหนนะคะ อันไหนที่แม่สาไปเองได้แม่สาก็ไปเองพี่สุชาติสวัสดีค่ะ นั่นแหละ เราก็ไปแล้วแบบเอ๊ะ อ้าว เขามาส่งก่อนแล้วเหรอ เอ มาส่งเองด้วย น่ารัก แต่ว่า คือถ้าคดีแบบนี้นะคะถ้าคดีแบบนี้อย่างคดีชมพู่แล้วกันยกตัวอย่างคดีชมพู่นะคะศาลตัดสินแล้วว่าให้ต้องจ่ายนะคะ ศาลน่ะ ก็จะระบุไว้เลยนะคะว่าให้คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละเท่าไหร่ตั้งแต่วันที่เท่านี้ศาลจะระบุเลยนะคะในคำพิพากษานะคะถ้าอย่างคดีชมพู่นะศาลสั่งให้จ่าย โจทก์ที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สินะแม่สาเรียกว่าโจทก์ร่วมที่หนึ่งนะคะโจทก์ร่วมที่หนึ่งเท่าไหร่โจทก์ร่วมที่สองให้จำเลยจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะในคดีน้องชมพู่นะคะศาลจะระบุไว้เลยในวันที่อ่านคำพิพากษาว่า ให้จ่ายดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ ให้นับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มาจนถึงวันสิ้นสุดคดีนะคะ เพราะฉะนั้น ค่าสินไหมที่คุณยังไม่จ่าย คุณอย่าได้ชะล่าใจ มันจะเป็นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันสิ้นสุดคดี คุณจะสู้ไปจนถึง ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกา นะ โน่นน่ะ จนถึงวันสุดท้าย คุณจำไว้ด้วยว่า วันที่ศาลตัดสิน ศาลชั้นต้นตัดสิน ศาลท่านว่ายังไง นะ กี่หมื่น ให้ จำเลยจ่ายดอกเบี้ยให้แก่ผู้เสียหาย ให้จำเลยจ่ายดอกเบี้ยให้กับโจทก์ร่วมหรือว่าอย่างที่ฟ้องตรงคดีหมิ่นก็คือโจทก์นะ ให้นับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ คุณจำได้ไหมคะ ว่าค่าสินไหม ให้นับแล้วก็ คิดดอกเบี้ยด้วย นับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไปจนถึงวันที่สิ้นสุดคดี ยิ่งลากไปกี่ปีดอกเบี้ยก็จะเพิ่มนะคะ ยิ่งลากนานดอกเบี้ยก็จะเพิ่ม นั่นแหละ คดีไหนก็เหมือนกัน อย่าได้แบบศาลทำอะไรไม่ได้เลยศาลทำอะไรไม่ได้เลย นะ ทีมประแจทำงานหนักมากอู้เขาสนุกกันพี่เตเขาไม่ทำงานอะไรเลยเขาสนุกกันพี่ดู คนธรรมดาสวัสดีค่ะ ไม่เห็นทำงานอะไรหนักเลยนี่ดูหัวเราะกันเต็มเลยเขาไม่ได้ทำอะไรหนักเลย เขาสนุกกันจะตาย <laughs> ใช่ไหม น้องไม่เห็นใครเหนื่อยเลยดู มีแต่พี่บีนี่แหละไม่หัวเราะเท่าไหร่ นอกนั้นก็หัวเราะกันเต็มน้องเห็นทุกคนมีความสุขเลย ค่าจ้างก็ไม่ได้จ้าง ใช่ไหมทุกคน ไม่จ้างสักคนเลยนะเนี่ย ฟรี <laughs> พี่ดีดี้พี่กิ่งแก้วสวัสดีค่ะ แต่ละคนเนี่ยประแจแต่ละคนนี่ฟรีเห็นไหมพี่บียังหัวเราะเลย แสดงว่ามีความสุขแหละ ไม่มีใครที่แบบทำงานหนักเหนื่อยบ่นอะไรไม่มี ไม่มีใครบ่นเลย <laughs> ฮะ พี่ไก่ชนปล่อยแก่ ปล่อยบ้าง <laughs> จะบล็อกใครก็ไม่มีใครให้บล็อก พี่แก้วสวัสดีค่ะ พี่แก้วของหนูกอดกอดค่ะ <laughs> ประแจตาลายเพราะว่าประแจแก่แล้วหลงกันเองแล้วค่ะ สีฟ้ามันเยอะเกิน สีฟ้ามีเยอะ หมดแล้วแล้วตัวป๋าก็อ้วนก็ใหญ่ด้วย เห็นไหม ขับรถเนี่ยคาดเข็มขัดบ้างคาดไม่ได้ไม่ใช่หรอกคาดไม่ถึง แม่ฝากดูแลด้วยนะ เป็นห่วง ทุกอย่างเขาบอกลูกหมดแล้วเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเขาเป็นบ้าเขาก็บอก ลูกก็เป็นห่วงเขาจริงๆ เมื่อคืนเขายังมีน้ำใจป๋ายังมีน้ำใจมาอวยพรวันเกิดให้ไอ้ดิ้งนะ เป็นห่วงแม่ดูแลเขาด้วยนะ ลูกเข้าใกล้เขาไม่ได้ค่ะเขาจะกัด <laughs> ดำเข้าใกล้ไม่ได้เลย เข้าใกล้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะกัดจะกัดจะเวลาจะเอาอาหารให้แต่ละทีก็ได้แบบเนี้ยแบบเนี้ยจะเอาอาหารให้เนี่ย จะให้อาหารแต่ละทีต้องโยนน่ะ จะกัดจะกัดเขาแบบเขาจำไม่ได้ไง <laughs> จะให้อาหารแต่ละทีต้องโยนเข้าไปแบบนี้ <laughs> กล้วยกลัวค่ะ <laughs> งับมือไปก็หลายรอบนะ <laughs> ป๋าน่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนจิตใจดีค่ะ ลึกๆ แล้วเขาเป็นคนจิตใจดี สมองเขาก็เหมือนเด็กอนุบาลนี่แหละค่ะ นะเขาน่ารักน่าเอ็นดู เขาไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาร่างใหญ่ตัวใหญ่ เราต้องระวังตัวไง ฟันก็เต็มปากถึงแม้ว่าสมองเขาจะอยู่ในระดับอนุบาล คือเขาต้องการความรักเขาต้องการความอบอุ่นเหมือนทุก ๆ คนนี่แหละค่ะ ด้วยความที่ว่าสมองเขายังเด็กแต่ว่าร่างเขาร่างใหญ่อะนะเวลาเราจะให้อาหารน่ะ เขาจำเราไม่ได้อะนะเวลาจะให้อาหารเขาจำเราไม่ได้เขาจะแบบเหมือนจะแบบน่ากลัวสักหน่อย เราก็ระวังเอา สมองเขาไม่ได้น่ากลัวหรอกเขาเหมือนเด็กอนุบาลนี่แหละค่ะ นะ ดูเวลาที่เขาแสดงออกนะ แล้วดูเวลาเขากินนะเขากินก็เหมือนเด็กนี่แหละค่ะ เวลากินอาหารแต่ละทีก็เหมือนเด็กนะเขาจะกินตามสบายเขาเลยเขาจะเหมือนเด็กนี่แหละ เพราะว่าเขาสมองเขายังเด็กอยู่ อืม ทุกคนเอ็นดูป๋าด้วยนะ อย่าไปถือสาป๋านะคะ ถึงป๋าจะตัวใหญ่อะแต่ว่าสมองป๋าก็ยังเด็กอยู่ก็ยังคิดอะไรไม่ค่อยได้หรอก อย่าไปว่าเขานะ เห็นไหมเมื่อคืนพอถึงวันเกิดพี่ดิ้งนะเขาคิดว่าพี่ดิ้งอะอายุเท่ากันแล้วเย้ ถึงวันเกิดดิ้งแล้ว ถึงวันเกิดดิ้งแล้วขอให้เป็นเด็กดีอะไรแบบนี้นะขอให้เป็นเด็กดีนะ ขอให้ FC รักเยอะๆ ถ้าแม่ดิ้งเป็นคนดีอะลูกก็จะได้รางวัลหลายหมื่น ตื่นเช้ามาอู้ได้เป็นแสนป๋าน่ารักจริง ๆ นะทุกคน แต่เวลาให้อาหารอย่าเข้าไปใกล้มากเพราะว่าป๋าจะกัด <laughs> หาแบบนี้หาปลอกคอยากหน่อยต้องสั่งทำเฉพาะ อุ้ย ปลอกคอไม่ต้องค่ะพี่ พี่พะเยาใจร้าย คือปลอกคอมันจะหนาใช่ไหมพี่แล้วคอเขาแบบ คอเขาสั้นแบบเนี้ยปลอกคอมันจะหนาแล้วมันจะเป็นป้องแบบเนี้ย เวลามันคือเขาไม่ยืดหยุ่นแล้วอะพี่พะเยาต้องเป็นโซ่อะพี่ต้องเป็นโซ่เลย ต้องใช้โซ่เลย ที่แบบว่ามันลื่นๆน่ะ นะ ลื่นๆเอาโซ่เลยค่ะ ถ้าเป็นเชือกก็ มันจะแบบมันไม่ลื่นนะถ้าเป็นเชือกอะใช้แบบโซ่เลยค่ะ ใช้แบบโซ่เลย